ขอเจริญพร อาตมาภาพพระครูวิจิตรพัฒนวิมล เจ้าอาวาสวัดน้ำผึ้งชาวไร่อ้อย เจ้าคณะตำบลเกาะคาเขต 1มีความยินดีเป็นอย่างมากที่ หลวงพ่อธรรมชโยท่านได้มีจิตเมตตาได้ กฐิน 30,000 วัด แล้วก็ 30,000 วัดนี้วัดอาตมาเป็นหนึ่งในตรง 30,000 วัดนั้น ที่ได้มาจิตเมตตามาถวายในวันนี้ วัตถุประสงค์คือจะได้นำปัจจัยเหล่านี้ไปวางรากฐานสร้างศาลาอเนกประสงค์ เพราะว่าศาลาอเนกประสงค์นี้จะมีวัดที่ใช้ กิจกรรมก็มีหลายอย่าง อย่างเช่นว่า วัดน้ำผึ้งชาวไร่อ้อยก็มีศรัทธาประมาณ5หรือ600หลังคาเรือน แต่ทีนี้บางทีก็มีศพ บางทีก็มีตายวันหนึ่ง3ศพก็มี ก็ไม่มีที่จะเพียงพอแล้วก็ส่วนที่2ก็คือจัดเวลาเด็กออกมาอบรมมีหลายคณะก็จะสามารถเอาใจอบรมเด็ก อาจจะอบรมเด็กในการศึกษา แล้วก็กิจกรรมต่างๆส่วนหนึ่งก็พาศรัทธาญาติโยมได้มานั่งสมาธิกรรมฐาน แล้วก็สวดธรรมจักรปวัตนสูตร และส่วนหนึ่งก็จะช่วยสงเคราะห์ ผู้ป่วยติดเตียงตามชุมชนในหมู่บ้าน ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีมากครับ เพราะว่าหลวงพ่อเป็นร่มโพใบใหญ่ต้นไทรใบหนาอยู่แล้วเนาะมีบุญกุศลเป็นบุญที่ใหญ่ล้นฟ้าเลยครับที่เมตตาต่อ ทั่วประเทศไทยของเราที่ท่านมีจิตเมตตานำกฐินไปทอดแต่ละจังหวัดแต่ละที่นี่เป็นโอกาสที่หลวงพ่อได้ทำดีที่สุดแล้วครับ เพราะว่าบางวัดอย่างวัดรอบนอกเป็นสิ่งที่น่าสงสารบางทีวัดก็ไม่ค่อยมีเนาะจะไปหาปัจจัยที่ไหนมา กฐินก็หายากนะนั่นก็ที่หลวงพ่อท่านมีมิจิตเมตตานะท่านก็ได้ทำดีแล้วครับ ผมก็สนับสนุนกับหลวงพ่อด้วยครับเห็นด้วยครับ ได้รับเมตตาจิตจาก ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง ได้นำอุบาสกอุบาสิกาแก้ว ได้เข้าไปปฏิบัติธรรมกลับมามีผลประโยชน์กับวัดมากเลยเพราะจะเป็นต้นแบบจะนำไปเป็นต้นแบบให้กับวัดน้ำผึ้งชาวไร่อ้อย ไม่ว่ากฐินปีไหนจะเอา6คน6ท่านนี่แหละ เป็นต้นแบบเวลามีกิจกรรมจะปฏิบัติให้เขาจัด ให้จัดตามที่เขาได้ศึกษามาเนาะที่ได้รับอบรมมา ผมก็ขออนุโมทนากับหลวงพ่อธรรมชโยนะครับ ที่ได้มีจิตเมตตาบุญกุศลอันใหญ่หลวงในครั้งนี้นะดังนั้นก็ขออานิสงส์ที่หลวงพ่อได้ตั้งอกตั้งใจทำกฐินมาทอดถวายทั้ง 30,000 วัดนี้อานิสงส์เหล่านี้ก็ขอให้ช่วยดลบันดาลประทานพรให้หลวงพ่อท่านมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้ท่านอยู่ร่มโพร่มไทรเป็นร่มโพร่มไทรของศิษยานุศิษย์ของวัดธรรมกายไปทั่วกาลนานครับผมขอบคุณครับผม